เปลี่ยนปีใหม่ให้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวเพราะว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราทำซ้ำๆทุกๆวัน <laughs> เขาว่าแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาพิสูจน์กันค่ะ ปกติแล้วเราจะไม่ได้ฉลองปีใหม่กันนะคะแต่ว่าปีนี้นะของสามีเชิญพวกเราไปที่บ้านค่ะเพื่อที่จะร่วมฉลองปีใหม่จะว่าไปแล้วก็คือเป็นการไปกินข้าวนัดพบปะสังสรรค์กันธรรมดาธรรมดานะคะวันนี้ก็ได้พบกับญาติอีกกลุ่มหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ นะคะทุกคนคลิปนี้หม่อมก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะเป็นวันปีใหม่แล้วก็เป็นปาร์ตี้ภายในครอบครัวค่ะ ในเมื่อมันเป็นคลิปปีใหม่หม่อมก็อยากจะมาคุยในเรื่องของการตั้งเป้าหมายถึงสิ่งที่ตัวเองจะทำในปีนี้นะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเป้าหมายของหม่อมคืออะไร ไม่ใช่เป้าหมายอะไรที่ใหญ่โตเลยนะคะเป็นเป้าหมายเล็กๆที่หม่อมอยากจะทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันในทุกๆวันในปีนี้นะคะหรือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเป้าหมายเล็กๆที่ยั่งยืนค่ะก็คืออยากจะทำให้มันต่อเนื่องไปได้ในตลอด 365 วันของปีใหม่นี้สิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะคะก็คือการตัดสินใจว่าหม่อมจะไม่กลับไปทำงานค่ะ เราก็ได้ปรึกษากับสามีแล้วนะคะสิ่งที่ดีที่สุดณตอนนี้ก็คือจะต้องหยุดทำงานไปก่อนโอเคว่าเงินที่เราจะได้ใช้จ่ายในครอบครัวในสิ่งที่เราอยากทำก็จะมีน้อยลง แต่ก็ต้องมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้เนี่ยคืออะไร สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ก็คือการได้เลี้ยงดูสาวน้อยน้องเมลิสานะคะให้เติบโตมีคุณภาพอันนี้ก็คือเป้าหมายของหม่อมเลย จริงๆแล้วพัฒนาการทุกอย่างของลูกเนี่ยก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะเป็นไปในแบบของเขาโดยที่เราแทบไม่ต้องจะพยายามทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าการที่เรามีเวลาอยู่ด้วยกับลูกแล้วเราก็ได้เล่นกับลูกเนี่ยมันก็คือการส่งเสริมพัฒนาการของลูกค่ะแล้วก็การได้เห็นลูกเติบโตในทุกวันมันก็เป็นสิ่งที่พิเศษสุดสำหรับหม่อมมากกว่าเงินทองหรือว่าสิ่งต่างๆนอกกายหม่อมก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่มีลูกเล็กแล้วก็ กำลังเติบโตในวัยนี้นะคะก็คงจะเข้าใจความรู้สึกแบบเดียวกัน คือเราก็มีลูกคนแรกแล้วเราก็รู้เลยว่าลูกต้องการเราในเวลาที่จำกัด ถึงเวลาที่เขาโตขึ้นเขาก็จะมีความคิดความอ่านแล้วก็ความต้องการมีเวลาเป็นตัวของตัวเองนะคะในตอนนี้ตอนที่เขาต้องการเราเราก็ต้องมีเวลาให้กับเขามากที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือหม่อมหันมาทำในส่วนของโซเชียลไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Fanpage หรือว่าใน YouTube นะคะก็คือมีหลายอย่างหลายเรื่องเลยที่ตัวหม่อมเองอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับหัวข้อการใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษ ถามว่าตอนนี้มีเวลาไหม <laughs> ก็ไม่เชิงว่ามีเวลานะคะ เพราะว่าถ้าใครมีลูกเล็กเด็กอ่อนก็จะรู้เลยว่าเวลาไม่ได้เยอะเลยนะคะ ไหนจะเลี้ยงลูกไหนจะต้องทำงานบ้านอีกนะคะ แต่หม่อมก็อยากจะเอาเรื่องราวต่างๆ ที่หม่อมได้ใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่หม่อมมาอยู่ในประเทศอังกฤษ ที่มีประโยชน์มาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ จริงๆแล้วหม่อมต้องบอกเลยว่าหม่อมสนุกกับการทำคลิปวิดีโอในโซเชียลมาก ทุกคลิปที่หม่อมทำหม่อมก็ตั้งใจทำนะคะไม่เหมือนกับการเขียนหนังสือ แต่ไม่ได้มานั่งเขียน เป็นการเล่าเรื่องของตัวเองจากภาพวิดีโอในชีวิตจริง แล้วหม่อมก็ตื่นเต้นมากๆเลย เวลาที่ทำคลิปออกไปแล้ว แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกๆคนค่ะ มีคนมาดูแล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ หม่อมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์ข้อความดีๆส่งถึงหม่อมตลอด บางคลิปที่หม่อมแชร์ประสบการณ์ไปก็มีเพื่อนๆเข้ามาถามค่ะ เราก็สนุกกับการตอบคำถาม เพราะว่า เมื่อก่อนตอนที่เราดูคลิปของคนอื่น เราก็เคยได้รับ วันนี้เราก็อยากที่จะให้กลับไปบ้าง แต่การให้ของเรากลับกลายเป็นว่าเราได้รับการตอบกลับมาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย <laughs> สำหรับใครที่อยากจะติดตามชีวิตแม่ลูกอ่อนสะใภ้ยูเคกินอยู่ยังไงในต่างแดน ก็อย่าลืม follow ติดตามกันไว้นะคะวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ